ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรีวิวตำนานเอวานะครับผมโดย ID ของน้องกายอีกแล้วครับท่านนะครับผมน้องคนนี้ของจริงนะฮะมาใน เอวาตำนานนะครับผมแล้วก็มี costume จัดมาให้เต็มๆนะครับผมนะฮะมาเรามาดู skill น้องกันก่อนนะครับ skill ก็คือเมื่อตกไปยังพื้นที่พิเศษนะครับมีโอกาสติดตั้ง 80% นะครับติดตั้งบอทรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ที่ต้องการก็คือถ้าเกิดว่าเราไปตกยังพื้นที่ พิเศษนะครับเราสามารถเลือก ตั้งพื้นที่ปลอดภัยมันจะเป็นบอทจับนะครับพื้นที่ปลอดภัยก็คือพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยทั้งหมด จะรักษาความปลอดภัยทั้งหมดในแถวเลยนะครับ พื้นที่ทั่วไปและพื้นที่ท่องเที่ยวทั้งหมดที่อยู่ในแถวนะครับผมก็คือบอทรักษาความปลอดภัยเนี่ยจะอยู่2 turn และจำนวน turn จะลดลงเมื่อเริ่มต้น turn นะครับสามารถติดตั้งบอทรักษาความปลอดภัย2ตัวหากติดตั้งบอทตัวใหม่นะครับผมก็คือจะ กำจัดตัวเดิมทิ้งนะครับผมก็คือจะติดตั้งได้สูงสุด2แถวนั่นเองนะครับ บอทรักษาความปลอดภัยก็รู้สึกน่าจะลบสถานะด้วยนะครับผมก็คือไม่สามารถซื้อต่อได้ใช่ไหม แล้วก็ เมื่อก่อสร้างนะครับมีโอกาส 40% นะครับ ก่อสร้าง ตำแหน่งความปลอดภัยนะครับตำแหน่งความปลอดภัยคืออะไรคิดง่ายๆครับเหมือนธงของไดออน ก็คือธงของไดออนเลยนะฮะก็คือมันจะสุ่มสร้าง นะครับผมสุ่มสร้างไปเรื่อยๆนะครับเวลาเราสร้างปั๊บมันจะสุ่มสร้างธงนะครับแล้วก็เมื่อเริ่มต้น turn ของเราอีก1 turn นะครับผมตัวนั้นเนี่ยตัวธงมันจะสร้างเป็น landmark โดยอัตโนมัตินะครับผม อันนี้ก็คือเมื่อสร้าง landmark ในตำแหน่งที่ปลอดภัยที่กำหนดเมื่อ skill ก่อสร้าง landmark ของฉันจะไม่แสดงผลนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark ของฝ่ายตรงข้ามสามารถแสดงผลได้ไม่เป็นไรช่างมันแล้วก็ถึงแม้ว่าพื้นที่ความปลอดภัยจะถูกเอาออกก็ตามนะครับตำแหน่งความปลอดภัย ที่กำหนดจะยังคงอยู่ในกรณีที่เปลี่ยนสิทธิ์ความเป็นเจ้าของตำแหน่งความปลอดภัยนะครับกำหนดด้วยการซื้อต่อหรือขายนะครับตำแหน่งความปลอดภัยจะถูกเอาออกนะครับผมก็เหมือนกันเลยไม่ได้ต่างอะไรกับตัว Dark Lion สักเท่าไหร่นะครับพื้นที่ความปลอดภัยนะครับผมพื้นที่ที่ฉันอยู่นะครับในพื้นที่รักษาความปลอดภัย 100% จะป้องกัน skill เปลี่ยนสิทธิ์ความเป็นเจ้าของทั้งหมดของฝ่ายตรงข้าม เปลี่ยนภาษีทำลายซื้อต่อ จุดสตาร์ทและบริจาคนะครับอันนี้ก็คือจะไม่สามารถซื้อต่อทำลายหรือว่าเปลี่ยนความเป็นเจ้าของได้ก็คือจะรักษาไว้เลยนะครับไม่สามารถติดตั้งอุปกรณ์ ของฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่รักษาความปลอดภัยได้นะครับหากบอท รักษาความปลอดภัยถูกเอาออกพื้นที่ที่รักษาความปลอดภัยจะหายไปด้วย โอเค แล้วก็เมื่อตกไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 80% ยกเว้นละค่าผ่านทางหลังจากนั้นไปยังพื้นที่ที่ต้องการ 1 ครั้งนะครับ อีก skill หนึ่งนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark มีโอกาส 55% สร้าง landmark เพิ่มนะครับ แล้วก็เมื่อไม่แสดงผลจะเติบโต 5% นะครับผม แล้วก็เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันมีโอกาส 55% ย้ายไปยังในแถวทันที โอเคนะครับ ก็เซตที่ผมมาใส่ผมจะลองเล่นเป็นเซตนี้ดูละกันนะครับ ก็ใช้เป็นค้อน teleport นะครับผม แล้วก็หมวกไทเทเนียมนะครับ คือใช้ค้อน teleport เพื่อเน้นสร้างนะครับ ผมจะเน้นสร้างธงนะฮะ เพื่อเอาจบวิกแบบว่าจบวิกไวๆนะครับ แล้วก็จะมี Lemon Monster นะครับ ก็ใส่มาเพื่อให้วิ่งไปจุดสตาร์ท เพื่อให้เราสร้างบ่อยๆนะครับ แล้วก็ปืนฟองสบู่หนามน้ำแข็งนะครับ เอาไว้แบบว่าฆ่าฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ก็คือเอาไว้ล้มนั่นแหละนะ คิดง่ายๆนะครับ แล้วก็มี costume นะครับ costume ก็คือเมื่อเริ่มต้น turn มีโอกาส 70% ชาร์จโล่สูงสุด 2 ครั้งนะครับผมมา เริ่มต้นกันเลยครับผม ฮึบ โอเค คืออยากจะบอกว่าตัวมันน่ะ ถามว่า OP ไหมผมว่ามันเล่นได้นะครับ ตระกูลนี้นะครับ เป็นตระกูลที่คล้ายๆกับ Dark Dion นะฮะ โอเค โอ้โห เนี่ย
มาดูกันใครจะ
ตัวอย่างสวยอะ่ะคือแบบ
ฟ้องเป็นคนที่สอง
ผมชอบนะ ทรงตัวอย่างเงี้ย ตัวค่อนข้างน่ารักเลยอะ่ะแบบไม่ได้เลย
เกมเศรษฐี
โอ้โห เสียดายคงไม่ไหวนะ คือตัวนี้นะครับ ต้องมีงบจริงๆนะ ถึงว่าจะจัดได้ขนาดนี้นะครับผม น้องเขาก็ปิดไปค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็เติมอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะฮะ เพราะว่าไอ้ค่าตำนานนะครับผม ค่าตัวเปลี่ยนตัวตำนานกับค่าอัญมณีเนี่ย มันก็ 1,100 แล้วนะฮะ
Double 12
โอเค
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ยังไงอะมา auto เหรอ มา auto ทำไม ไม่เป็นไร มาลอง test skill ดูนะครับ เอาละ โอ้โห เริ่มต้น turn ไม่ออก ฮึบ
Double 12
เอาละ ติดตั้งบอร์ดรักษาความปลอดภัย ผมจะตั้งตรงนี้แล้วกันนะฮะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
โอเค ฮึบ เห็นไหม มันจะสร้างตัวนี้นะครับ สร้างเป็นธงนะฮะ เนี่ย มันจะสร้างเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ ฮึบ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ฮึบ โอ้โห ฮึบ
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค 11
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
เสียดายว่ะ ผมไม่ได้เอาตัวป้องกันทาสีมาไม่เป็นไรฮึบ ตั้งบอร์ดรักษาความปลอดภัยผมจะสร้างในแนวนี้ต่อละกันแนวไหนดีแนวนี้นะฮะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค
10
พอจบ turn นะครับผม
ผล
ให้ฝ่ายตรงข้ามเขารอดูนะฮะ ถ้าเริ่มต้น turn ของเรานะครับตัวที่เป็นธงทั้งหมดเนี่ยมันจะสร้างเป็นแลนด์มาร์คอัตโนมัติเลยนะฮะ เอาข้ามไม่ได้ก็จบนะฮะ
แลนด์มาร์คจาก
เออ เอาดี
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ไง เห็นไหมมันจะสร้างเป็นแลนด์มาร์คอัตโนมัติเลยนะครับผม เถื่อนไหม ผมว่า skill ค่อนข้างเถื่อนเลยนะตัวนี้ คือจบวิกได้ค่อนข้างไวมากนะฮะ
Double 10
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห โอ้โหคือแบบ ดูเมืองเนี่ยฮะกระจุยกระจายอ่ะ บอทจับผมสร้างตรงนี้ฮึบ อันนี้ผมจะลองจบแบบว่าสร้างเมืองนะฮะให้มันสร้างเมืองอัตโนมัตินะครับ ฮึบ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เออ ฮึบ
Double 12
ปั๊บ
พิเศษแสดง
คือไอตัวธงนะครับผมมันจะไปสร้างในแถวที่บอทเราจับอยู่นะฮะ
มาร์ค
โอ้โห คือแบบว่าแลนด์มาร์คเพียบ
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
นะ โอเค โอเคอันนี้เริ่มเข้าใจแล้วนะครับคือ ไอตัว skill ธงนะครับผม skill ธงนะครับบอทรักษาความปลอดภัยเนี่ย มันจะสร้างนะครับคือเราจะเลือกสร้างได้2แถวนะครับผมแล้วก็พอเราก่อสร้างนะครับผมเราก่อสร้างมีโอกาส 40% ที่จะไปสร้างตำแหน่งความปลอดภัยนะครับผมในพื้นที่ว่างแบบสุ่มแต่ว่าในกรณีนี้ที่ผมทำดูเมื่อกี้มันจะไปสร้างในแถวที่บอทเราอ่ะในแถวที่บอทเราอ่ะรักษาอยู่เว้ย นะครับก็คือเราสามารถจบลายได้นะครับผมในถ้าเกิดว่ามันสร้างอัตโนมัติติดเรื่อยๆนะครับสามารถจบลายได้ทันทีนะครับผมมา คือตัวมันก็เล่นได้นะครับผมมา เดี๋ยวถ้างั้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นเป็นสายวิกจ๋าเลยนะครับผมให้เปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนตัวปืนฟองสบู่หนามน้ำแข็งนะครับ ก็ เปลี่ยนเป็นพวกตระกูลทาสีก็ได้ นะครับ ในกรณีนี้น้องเขาไม่มีสเก็ตบอร์ดทาสีนะครับ น้องเขาจะมีเป็นรองเท้า เดี๋ยวนะ รองเท้าทาสี หาก่อนนะ รองเท้าทาสีนี่ไง ก็คือใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราจะอยากเล่นแบบสายวิกจ๋าเลยนะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะ มา ทีเนี้ยครับสำหรับตัวเนี้ยมันมีทริคในการใช้ตัวตระกูล monster อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ฮึบ โอเค ไม่เป็นไรให้ฝ่ายตรงข้ามเปิดก่อนครับผมชิวๆไม่เป็นไรนะฮะ
มาเล่นลายเกมเศรษฐี
คือถ้าเกิดว่าเราสร้างนะครับผมเราสร้างตัว Lemon Monster ที่จุดสตาร์ทนะครับ แล้วเราได้ธงนะครับ เราได้ธงเนี่ย ให้เราไปกดสร้างที่ธงมันจะวิ่งไอตัว
6
monster เนี่ย มันจะให้เราสร้างอีกเรื่อยๆนะครับ มาเดี๋ยวลองดูกันนะ โอเค
11
ดูสิครับว่าเริ่มต้น turn 55% เนี่ยจะออกไหม โอ้โห ออกนะ ผมว่าออกค่อนข้างดีเลยแหละ โอเค นี่ไง ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคครับผม โอเค ติดตั้งบอร์ดรักษาความปลอดภัย อ่ะ ผมจะลองติดตั้งแถวนี้แล้วกันนะฮะ
ผล
ไม่ติดว่ะ Lemon Monster ผมไม่ติด
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อวยจัดเลย โอเค เห็นไหมครับ อันเนี้ยมันจะติดตั้งพื้นที่แล้วนะ ติดตั้งธงนะครับผม
แลนด์มาร์ค
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมเลือกไปยังจุดนี้แล้วกัน ฮึบ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเรามาจุดสตาร์ทเนี่ย ให้เรากดสร้างตรงนี้นะฮะ มันจะสร้างธงเรื่อยๆ เห็นไหม เป็นการปั๊มเมืองนะครับ เรียกว่าเป็นการปั๊มเมืองนะฮะ โอเค โอ้โห แต่โล่ 70% ตาแรกผมไม่ออกนะ เอาละ
มาร์ค
กำลังซื้อเมือง
สร้างแลนด์มาร์ค double 2
อ่ะยังไง
เย้
โอเค คือกรณีนี้เขาซื้อเมืองได้ผมปกติเหรอ
ดาว สร้างแลนด์มาร์ค
มันสามารถซื้อได้ใช่ไหมเพราะว่ามันเปลี่ยนความเป็นเจ้าของได้ใช่ไหม แต่ผมงงไอตัวบอทรักษาความปลอดภัยเนี่ยตกลงถ้าเกิดว่า เราติดบอทอยู่อ่ะมันต้องซื้อไม่ได้ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่านะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์คใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
บอทรักษาความปลอดภัย คือถ้าตาม skill มันเราติดตั้งบอทรักษาความปลอดภัยไว้อ่ะ
10
มันต้องซื้อต่อไม่ได้ดิ ใช่ป่ะ
ตาฉันแล้วครับ
โอเค
10
ปึ๊บ skill ไม่ติดนะครับ
Double 2
คือตอนนี้งง skill มากทำไมอยู่ดีทำไมเราติดตั้งบอทรักษาความปลอดภัยแล้วมันถึงสามารถซื้อต่อได้
สร้างแลนด์มาร์ค
คือไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือเปล่า
Double 6ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ผมว่า skill มันจะคล้ายๆกับ Dark Lion เหรอ บอทรักษาความปลอดภัย โอเค แล้ว skill ไหนเนี่ยที่กูถึงซื้อต่อที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามซื้อต่อไม่ได้
เกือบชนะแล้วเชียว
เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวขอออกก่อนนะ ไม่ได้อยู่ในนี้ ในพื้นที่ว่างแบบซูม พื้นที่ความปลอดภัย พื้นที่ความปลอดภัยที่ตั้งอยู่ในพื้นที่รักษาความปลอดภัย 100% ป้องกัน skill เปลี่ยนสิทธิ์ความเป็นเจ้าของทั้งหมดของฝ่ายตรงข้าม ทาสีทำลายซื้อต่อจุดสตาร์ทบริจาคหลังจากนั้น หลังจากกำหนดพื้นที่ความปลอดภัยแล้วจะไม่สามารถติดตั้งอุปกรณ์ ของฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่รักษาความปลอดภัยได้ skill น่าจะ bug นะครับ skill น่าจะ bug นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งพื้นที่ความปลอดภัยแล้วนะครับผมฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถซื้อต่อได้ และไม่สามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้เลยนะครับ อย่างเช่น skill ลูกไฟ skill หมอกนะครับของยุนลัง skill ลูกไฟของ ของไอตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ เนี่ยของ Evo อาชา Evo Saho ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเป็นเพราะ ตัวละครตำนาน ถ้างั้น ขออนุญาตอัปเกรดนะครับ อัปเกรดตัว Evo Eva ละกันนะครับผม โอเคครับ อ่ะ ลองเอา Evo Eva มาเล่นนะครับ คือไม่แน่ใจว่ามันบั๊กตัวตำนานหรือเปล่านะ หรือว่ายังไงนะครับพอเห็น น้องกายบอกว่าตอนเล่นนะครับ พวก skill มันก็แสดงผลปกตินะครับ ไม่สามารถซื้อต่อได้นะครับ มา ลองดู นะครับ ผมว่าไม่แน่ใจอาจจะบั๊กตัวตำนานหรือว่าบั๊ก skin นะฮะ โอเค นี่เลย อ่ะ นี่แหละ Evo Switch Minion นะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่น
เอาล่ะ คือฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถกักขังเราได้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ในพื้นที่เขตรักษาความปลอดภัยนะ โอเค
4
แล้วก็ถุงมือไททันนะครับ ไม่สามารถสร้างฟองสบู่ได้นะฮะ โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาละ
เก็บไว้ใช้ทีหลัง
ผมว่ามันน่าจะบั๊กว่ะ 100% เลยอะ
Double 2
เอาละ แล้วฝ่ายตรงข้ามเขาใส่ป้องกันทาสีมาด้วยใช่ไหม
แสดงผล
ผมจำได้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะ
โอ้เย่
มันต้องทาสีได้อะ ผมว่าน่าจะบั๊กแหละ โอเค โห แม่งทาสีกระจุยกระจายเลยเว้ย
11
โอ้โห มึงก็ออกดีเวอร์ไป
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
<laughs>
ชิโย
โอเค ทีนี้เราต้องให้เขาสร้างหลุมดำใช่ไหม
เสี่ยงดวง
โอเค อ่ะ เขาไม่สร้างหลุมดำว่ะเฮ้ย เขาไม่สร้างหลุมดำดักจุดสตาร์ทผมนะ ก็ถือว่าดีนะฮะ
Double 4
ฮึบ ติดตั้งบอท
ชันพิเศษแสดงผล
เฮ้ย เนี่ย เห็นไหม ปกติอะฟองสบู่มันจะต้องหายไปนะครับผม ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าไง ฮึบ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ เฮ้ย เอาละ
ไม่นะ เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ฮึบ
ใช้การ์ดป้องกัน
ผมว่ามันเป็นบั๊กว่ะ เพราะปกตินะครับผม ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเขตรักษาความปลอดภัยแล้วนะครับ
แล้วเชียว
มันจะลบสถานะของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะ ถ้าอ่านตาม skill นะครับ ดูทรงแล้วน่าจะบั๊กว่ะ ใช่ไหม ติดตั้งพื้นที่ความปลอดภัยนะครับผม น่าจะบั๊กแล้วแหละ บอร์ดรักษาความปลอดภัยนะครับผม มันก็ติดตั้งพื้นที่ปลอดภัยแล้ว แต่ว่าเมือง คือเมืองของฝ่ายตรงข้ามอ่ะ มันก็ยังมีจุดพิเศษอยู่ เพราะฉะนั้น น่าจะบั๊กนะ <laughs> น่าจะบั๊ก อ่ะ ลองอีกสักตาหนึ่งนะครับผม ปกติตัวนี้มันจะต้องลบแบบว่าลบสถานะของเมืองของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ไม่สามารถซื้อต่อได้ด้วยไง เออเว้ย อย่างนี้ก็ได้อะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แล้วเปิด2ตลอดอ่ะ โอ้โห
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
ปกติมันจะต้องลบสถานะนะครับ แต่ว่า เนี่ย ติดตั้งความปลอดภัยนะครับ ป้องกันสิทธิ์การเปลี่ยนเป็นเจ้าของหลังจากนั้นกำหนด พื้นที่ความปลอดภัยแล้วจะไม่สามารถติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ของฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ความปลอดภัยได้ ก็คือเป็นพวกพื้นที่พิเศษนะครับ พวกพื้นที่หมอก พื้นที่อะไรเงี้ย จริงๆมันไม่สามารถติดตั้งได้ แต่ทำไมมันถึงติดตั้งได้ก็ไม่รู้เว้ย น่าจะบั๊กนะผมว่า
จาก World Cup
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
skill สร้าง landmark ออกดีอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวนะ เขามี2 land ทำไมผมมี3 land วะ
2
ใช่ไหม ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาละอัปเกรด landmark ติดตั้งพื้นที่หัวมุม นี่ไง
โอ้เย่
ฮึบ ฮึบ
ตาฉันแล้ว
ฮึบ อันนี้คือผมยังไม่ได้ติดตั้ง bot นะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้ง bot ไอ้ skill สุ่มเมืองมันจะไม่ออกใช่ไหม ฮึบ ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปยังพื้นที่พิเศษ ฮึบ โอเค ติดตั้งพื้นที่ความปลอดภัย ผมจะเลือกแนวนี้แล้วกัน ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ฮึบ ผมจะเน้นสร้างเมืองแถวนี้แล้วกัน อีกแถวนึง ผมเลือกเป็นแถวนี้
พิเศษแสดง
จริงๆเราเลือกแถวใดแถวนึงไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้เมืองเน้นเมืองมันผุดอยู่แค่แถวเดียวไง ฮึบ ปั๊มเมืองครับ ปั๊มเมือง นี่ไง ปั๊มเมือง ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปยังพื้นที่พิเศษอีก นี่มา
สร้างแลนด์มาร์ค 4
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาละ ดูทีว่าเขาจะเลือกไปไหน
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาเลือกไปกันวีคผมนะฮะ มาเริ่มต้น turn 55% ย้ายในแถว ฮึบ อ่ะ ฮึบ ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
คือแบบ skill สร้างแม่งออกเรื่อยๆเลยอ่ะ โอ้โหแต่ทอยไม่ได้มีความแม่นอะไรเลย
9
skill โล่ก็ไม่ออกนะ
ตาฉันละ
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห ติดตั้งตรงนี้แล้วกัน
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ฮึบ ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค 6
ฮึบ คือผมว่า skill มันน่าจะ bug เว้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลง
คือมันติดตั้งไปเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าเกิดมันไม่ปลอดภัยใช่ไหม มันติดตั้งไปเพื่อ ให้ skill ธงมันออกแค่นั้นเองนะครับผม เออ GM ทำอะไรอยู่ skill มึง bug เนี่ย ตัวใหม่มึง bug โอ้โห อย่างเหี้ยเลย โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับน้องกายที่ให้ ID มารีวิวนะครับ ขอบคุณน้องมากนะครับผม ยอมใจเลยน้องแม่งทุ่มจริงนะครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า